พูดถึงธรรมะเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยประโยชน์ก็คือปลุกเราให้ตื่น ปุถุชนเนี่ยพระพุทธเจ้าว่ายังหลับไหลนะปุถุชนเราเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หนาด้วยกิเลสแล้วก็ยังหลับไหล ยกตัวอย่างที่วันพระองค์ตรัสรู้ที่วันลอยถาด ถาดนี้จะไปลงที่พญานาค พญานาคเนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่แล้วสี่ชั้นนะ พอพระพุทธเจ้าลอยถาดไปก็จะลงไปซ้อน ใบที่สาม ดังกริ้งก็เป็นใบที่สี่ พญานาคก็ตื่นขึ้นมาทีอ้าวพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วหรือในโลก หลับต่อ อันนั้นเป็นบุคลาธิฐาน ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วพวกเราก็ยังหลับต่อยังฝันต่อ ไม่จบไม่สิ้นเนี่ยเรียกว่า ปุถุชน เป็นผู้ประมาทนะยังประมาทอยู่ยังหลงอยู่ เพราะนั้นธรรมะของพระองค์นะเท่ากับแสงสว่าง หรือว่าเท่ากับมาปลุกเราให้ตื่นจากความฝัน อย่างหลวงปู่แบนท่านบอกว่าชีวิตเราเนี่ยเมื่อยัง อยู่นะ ก็เหมือนความฝัน ความฝันนั้นก็คือเราฝันเนี่ยฝันว่าได้โน้นได้นี้ได้นี้ได้โน้น ฝันว่ามีความสุขเพลิดเพลินโน้นโน้นนี้นี้ไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ พอตื่นขึ้นมาอ้าวนอนอยู่บนที่นอนไม่มีอะไรสักอย่าง ฉันใดก็ดีเดี๋ยวนี้เราฝันนะเข้าบ้านก็บ้านเรา นั่งรถก็รถเราไปเจอหน้าสามีก็สามีเราเจอหน้าลูกก็ลูกเรา อันนี้เรียกว่ายังไม่ตื่น นะเพราะฉะนั้น บ้านเราเนี่ยเอาแค่บ้านเราบ้านเราจริงไหม เข้าไปเนี่ยโอ้โหวันนี้ไปฟังเทศน์หลวงตามากลับมาค่ำบ้านคิดถึงพี่ไหมเงียบเห็นไหม สมบัติก็เหมือนกันรถก็เหมือนกันเขาไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นอะไรกับเรา แต่เราไปหลงเขาข้างเดียวเนี่ยเห็นไหมคำว่ามืดบอด เขาไม่รู้เลยนะแม้แต่ผมเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นผม งอกเขาก็ไม่รู้ว่าเขางอกเห็นไหม เป็นธรรมชาติเกิดแล้วก็ดับไปก็ดับยังไงงอกแล้วงอกแล้วงอกแล้วก็ดับไป ตัวเราก็เป็นธรรมชาติเกิดมาแล้วก็แก่ไปแก่ไป ก็ดับไปเห็นไหมไม่ตื่น ผู้ที่ตื่นนั้นก็คือ ไม่ประมาทนั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเราก็จะทำตามเพื่อที่จะได้ไม่ประมาทอีกต่อไป พระองค์ว่าผู้ประมาทแล้วเหมือนคนตายแล้วส่วนผู้ไม่ประมาทคือคนที่ไม่ตาย คือไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกต่อไปคือเรียกว่าภพอมตะธรรม เรียกว่าไม่ต้องมาตายไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีประโยชน์ตรงเนี้ยตรงปลุกเราให้ตื่น ก็ตื่นด้วยสติปัญญาที่เรียกว่าพุทโธ พุทโธเนี่ยมันจะเป็นสองชั้นนะพุทโธในสมถะ ก็คือบริกรรมพุทโธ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 เพื่อให้จิตเราอยู่กับพุทโธนี้เรียกว่าเป็นสมาธิตั้งมั่น นี่เรียกว่าพุทโธในสมถะ ส่วนต่อพุทโธในวิปัสสนาก็คือต่อยอดจากจิตที่ตั้งมั่นแล้วนี่แหละ เอามาคิดนะเอาจิตที่ตั้งมั่นนั้นนะคิดความจริงของชีวิต เช่นอย่างพระองค์บอกให้เราอยู่กับลมหายใจนะครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมีสติระลึกรู้กำกับอยู่ เรียกว่าจิตตั้งมั่นทีนี้เราก็ต่อยอดหายใจเข้าทำไมมันออก จะให้มันอยู่กับเรานานๆไม่ได้หรือ อ้าวมันไม่ได้อยู่กับเรานานๆแล้วเราก็หลงว่าลมนั้นเป็นเราเนี่ยดินน้ำลมไฟเนี่ยเราหลงว่าเป็นเราหมดเห็นไหม มันเข้าแล้วมันไม่เยื่อใยเราเลยนะแม้แต่วินาทีเดียวเข้าปุ๊บมันก็ออกปั๊บเข้าปุ๊บมันออกปั๊บ เราก็ได้ข้อคิดว่าเอ้าเรามาหลง สิ่งที่เขาไม่เคยแยแสกับเราสักนิดเดียว เข้าปุ๊บก็ออกปั๊บแต่เราเนี่ยหลงเขาทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ผมก็ ผมเราขนก็ขนเราเล็บก็เล็บเราฟันก็ฟันเราหนังก็หนังเรา เนี่ยเป็นเราไปหมด แม้แต่ขี้ก็ขี้เราเนี่ยตดก็ตดเราเห็นไหมตดเราไม่เหม็น <laughs> ขี้เราก็ไม่เหม็นเห็นไหม นี่ก็คือ ไม่ตื่น เพราะนั้นเมื่อเรามารู้ความจริงตามที่พระองค์สอน กายทั้งแท่งผมขนเล็บฟันหนังเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับเรา พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิ่งที่มีอยู่นี้แหละก็คือมีผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยพระองค์รู้ว่าก่อนพระผนวดพระองค์ก็ลงผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกันกับพวกเรา พระก็เหมือนกันก็มาจากลูกชาวบ้าน ก็มาหลงผมขนเล็บฟันหนัง เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้ ธรรมะ5ข้อนะเวลามาบวชเนี่ย ใครอุปัชฌาย์รูปไหน ลืมบอก กรรมฐาน5แก่กุลบุตรพระพุทธเจ้าปรับอาบัติ แล้วถือว่าทำลายอนาคตของบุตรหลาน คือถ้าไม่ได้เรียนรู้ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย เราก็จะไม่มีที่พึ่ง ไม่ได้เป็นพระอย่างแท้จริง พอได้เข้าใจว่าผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเรียกว่าพระเกศาพระโลมาพระนขาพระตัญจะพระตันตาพระตะโจเห็นไหมได้เป็นพระขึ้นมาทันที เพราะเรามารู้แจ้งผมขนเล็บฟันหนังนี้เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเรา แต่เราเป็นผู้หลงเขาข้างเดียว แค่นี้ ก็ได้ที่พึ่งแล้วเห็นไหม ตื่นแล้วพุทโธแปลว่าเป็นผู้รู้ละทีนี้เป็นผู้ตื่นแล้วโลกทั้งโลกนี้ตัวเราที่แท้ยังไม่ได้ เห็นไหม ลมหายใจซึ่งเป็นสิ่งสำคัญหยุดเมื่อไหร่เนี่ยหมดค่าหมดราคาทันทีเลยนะ จะมีเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านมีเมียสวยยังไง หมด ความหมายหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่อยู่กับเรา เราก็จะต้องอยู่กับลมเนี่ยอยู่ด้วยสติปัญญาอยู่ด้วยสติปัญญาจึงเรียกว่าเป็นผู้ปัญญาเริ่มเกิดขึ้น มองเห็นความจริงโลกใบนี้ทั้งโลก ไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไรกับเรา แต่เราเห็นอะไรผูกกับเขาหมดทุกอย่างที่เราชอบ ไปเจอเพชรก็อ้าวเพชรนี้สวย น้ำงาม น้ำหนึ่งราคา 300,000 500,000 ซื้อ ไปเจอกระเป๋าติงตองใบละ 600,000 ซื้อเห็นไหม เขาไม่รู้เรื่องอะไรกับเรานะกระเป๋าติงตองติงแตงแม้แต่เพชรเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพชร แต่ว่าเราสมมุติแล้วก็บัญญัติ สำทับไปอีก เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าเราก็เกิดมาเนี่ยแก่เราก็ไม่รู้ว่าแก่ เจ็บก็ไม่รู้ว่าเจ็บนะพระพุทธเจ้ามาบัญญัติว่า สมุทัยนะเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือเรา ไม่อยากแก่เห็นไหม ผมงอกไม่อยากงอกเห็นไหมหนังเหี่ยวไม่อยากเหี่ยวนี้เป็นสมุทัย ก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตัวเราหมดเห็นไหม เพราะฉะนั้น เราก็ ภูมิใจไว้ว่าเรามีโชคมีบุญมีวาสนามีบารมีที่เกิดมาพบนี้ชาตินี้มีผู้มาปลุกให้เราตื่น สาธุโอ้โหเราก็มีความสุขทีนี้ เอาแล้วนะปลุกแค่นี้ตื่นแล้วก็ยังไม่รู้ ไม่ตื่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ